สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Gta San ในตอนที่ 23 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับ มาโอเคมาลุยกันเลยครับ let's go ผมจะไปภารกิจ ของไอ เจสซี่ครับ
Oh, that's okay. I've got nowhere to go, huh?
รับก่อนใครโทรมา
Catalina, is that you again?
แคทเธอ รีน่าเธอโทรมาทำไม ไม่ต้องโทรหาฉัน เด็กเก่าโทรมาฮะไป หาแคทเฮ้ยไปผับเจสซี่ดีกว่าครับ go ใกล้ๆครับ ไปฮะ ใกล้ถึงแล้วผับเจสซี่ รถแม่งโคตรแรงเลยฮะ ดิฟ ถอยหลังครับสุดยอดไหมล่ะ มา มีอะไรให้ท่านทำไอ้เจสซี่ Let's go ที่บน เมโลเดส
Now just listen to me, okay? Now it's very important that you listen
ฉัน ต้องการส่วนแบ่งที่ฉันต้องได้
to me. I ain't no retard, amigo.
ทุกคนทำไมเปลี่ยนไปจัง
What you think? What you and Mike think I'm just a pretty face to y'all?
มันเกิดอะไร ขึ้น มองหน้าฉันสิ ฉันก็มี
Is that y'all game?
หุ้นส่วนในธุรกิจนี้นะ
Now this here is the dumb muscle that I was talking about.
นี่ไง เด็กใหม่ของฉัน
Carl T-Bone
CJ นี่ทีโบนทีโบนนี่
and in reverse.
CJ
Sup?
ว่าไง
Órale, ese.
ฉันไม่สนนะ
Don't mind him, we go way back.
โอเค
Hey, Holmes, don't be such a beachy liability.
เย่
Liability?
ตารางตกลงธุรกิจนะ
Liability for what?
ครับ
And there's three of us and I'm getting 20%.
หักเปอร์เซ็นต์ครับไม่ ลงตัว
What type of math is that?
นายจะให้ฉันเท่านี้ไม่ได้นะ
That's fool's math, player.
ฉันอุตส่าห์ออกหน้าตาออกทุกอย่างให้
You and Mike. I sell my soul to the game.
หาร 3ก็คือหาร 3 เข้าใจไหม
And that's what it's gonna come down to, huh?
13% เนี่ยเหรอ
Screwing me out of my 13%.
ฉันรับไม่ได้ว่ะ
You knew the deal. You agreed.
นายก็รู้ธุรกิจมันเป็นอย่างนี้
Besides, we could have said 5%.
นายจะ ดีนะฉันไม่ให้ นาย 5% แค่นั้นเฮ้ย
Hey, what?
5% เนี่ยเหรอ
Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics?
มันจะมากเกินไป แล้ว ต้องค่อยๆคุยกันเถอะ
Hey, you want to make this shit personal, I say?
นายไม่มี สิทธิ์ต่อรองโทรศัพท์เขาพอดีฮะ
Hello?
ฮัลโหล
Yeah. What?
ว่าไงนะ
Man.
ตายเหอะ
Damn. Hey, man, I gotta bounce.
เดี๋ยวฉันมาใหม่นะ
Oh, no, you don't. I invented that trick, baby.
รอก่อน เรื่องธุระเรายังไม่จบ
Carl, come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here.
ไป CJ ตามฉันไป มันเกิดเรื่องบ้าอะไร
What do you mean your shit must have been ambushed?
ขึ้นไป
We can't just go out there, T-Bone. It could be a DEA trap.
ของทีโบน่ะโดนพวกไบเกอร์ขโมยไปแล้ว นายต้องไปจัดการเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอเค ได้สิ ทีโบนโดนชกของไปครับ เกมโตริโก้นั่นเอง Let's go ไปฮะ อาจจะไกลสักหน่อย
What you on, fool?
เฮ้ย ตำรวจผมไม่ได้ทำนะครับเขาโดดมา ขวางหน้ารถผมเอง เฮ้ยรถอะไร วะ
You mess my car, you die.
เอามอเตอร์ไซค์ไปกันดีกว่าโชว์รูมขายรถบิ๊กไบค์เหรอ ไม่ต้องแวะฮะ แวะสักหน่อยพวก นี่ทำไมเข้าไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้ติดกระจกเหรอ เสียละ ลองขับรถชนไปดิ ติดกระจกวะ เข้าไม่ได้ เฮ้ยดีเข้าได้แล้วคราวนี้ ติดกระจกฮะเชี่ยแก๊งเวียดนาม
Fuck out my way.
ทีนี้เวียดนามคุมว่ะ อุ้ยบิ๊กไบค์คันโปรด โอ้ย904โอ้โหแรงมากครับ นะครับ ผ่านทางมาเจอรถบิ๊กไบค์ครับ แรงมากฮะ ดิฟ เลี้ยวขวาขึ้นทางนี้ เราไปชิงของบ้านนั่นกัน โอเค นี่สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้ฮะ ไปฮะ เฮ้ยเลยแล้วเลยแล้วกลับไปกลับไป ดบไปหน่อยคุณผู้หญิง นะครับ ไปเอาของคืนกัน โอ้ยเหี้ยเหี้ยเกือบล้ม นี่ตรงนี้ ไปกันเถอะ เฮ้ยมันฉกของไปแล้วว่ะ4 คัน ชิบหายแล้ว ไปตามก็ฉกกลับมาให้ได้ครับ ของมัดอยู่หลังรถ ได้สิ เรื่องนัก สิ่งนักบิดฉันถนัดอยู่แล้ว เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันสวนกัน2 คันเลย เด็ดเข้ ลอยตัวนู้นก่อนเลย มา รอตัวนี้ก่อนเลย คันแรกผ่านไปคันที่สองยังไงเอ่ย เหี้ยที่รอกันแล้ว คันที่สองอยู่บนไฮเวย์ ขึ้นได้ไหมนี่เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ ต้องไปทางอื่นนี่ทางนี้ทางนี้ อยู่ไฮเวย์ไม่เป็นไร ตามมันไปครับ เอาจากที่ไกลก่อน ตรงไปเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย ตำรวจดูว่าใครเย็ด นู่นมันอยู่ตรงนู้นเห็นแล้วแดงๆ ขับรถสวนเลนด้วยเวนเอ้ย ชกเอ้ยเกือบไปแล้ว ชกดิ เออเฮียชกไม่ทัน เฮียหลอก เฮียหลอกผม ยิงไม่ได้ฮะต้องฉกได้อย่างเดียว ฉกสิ ฉกมา เอ้ยมันหลอกผมแล้ว เฮียเล็ก ไปเดี๋ยวสองคัน อยู่ตรงไหนเอ่ย ฝนตกด้วยเวยเอ้ย ฉันต้องทำภารกิจนี้ผ่านจนได้ อยู่ด้านล่าง2 ชิ้นแล้วเหลือ2 ชิ้น ตำรวจก็เยอะเกิน นี่ไงรถตู้ที่โดนปล้นไป เก็บมาหา2 ชิ้น ไปฮะ ตามแผนที่ไป เหมือนตลอดเมืองฮะ โอเค อยู่ตรงนู้นไปตรงนู้นก่อน ตรงไปก่อนฮะ เฮือ ตรงไป นี่ไง คันที่3เฮ้ยสวนเลนมาเลยวะ นั่นไงเจอแล้วคันที่3ฉกซะ3เลยคันเดียวครับ เฮ้ยใกล้ๆนี่เองวะ เองจะไปไหน อย่ายกล้อดิเดี๋ยวล้มเลยเกียรเริ่มใหม่ คันที่3อยู่นี่ คันที่4ครับไม่ใช่คันที่3ฉกเฮ้ยเชี่ยชนกำแพงอีกเวน คันที่4มันต้องเลี้ยวไหมไม่ว่าแล้วมันต้องเลี้ยวหักหลบเรา แบบดิจิตอลเหรอ เชี่ย ฝนตกถนนเลยเชี่ยรอเรา ได้สิ ชก เชี่ยเกือบไปแล้ว มือหนึ่งต้องคอยกดฮะ มันยากตรงนี้นี่เอง ฉกสิฉกครับโอ้โหผ่านแล้วไปเอาของไปให้ทีโบนครับ เจสซี่กันยากอยู่นะฮะภารกิจนี้ มือต้องเร็วจริงครับไม่งั้นฉกของออกมาไม่ได้ ไปที่ผับ เจสซี่ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ทางที่ดีคือทางลัดครับ เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มภารกิจใหม่ตรงมาเลย เอ้ยค่อยๆเบรก ฉันเอามาให้แล้วเจสซี่ นายตอบฉันแทนฉันด้วยอะไร อุ้ย $5,000 มา ไปภารกิจของบูซีต่อเลยครับ อุ้ยปิวไปซะ ที่รักขึ้นเนินไป
Crazy maniac.
นะฮะ ตรงไปเลย ยึดเช่เกือบไปแล้ว อุ้ยไฟแดงโอ้โหได้18 ดอลลาร์เอ้ยเลยแล้วเลยแล้ว มีใบอะไรจริงๆฮะ ยกล้อโชว์หน่อยฮู้ฮู้ อยู่ตรงนี้ มา ลู
As honored as I
โอเค เราเป็นเกียรติมากครับ
home with you,
ที่เราให้ที่พักคุณกับดาน
lizards out into the baking sun.
เดี๋ยวนี้แก๊งเวียดนามกำลังอักเวลาเราอยู่อุ้ยไม่สนใจเลย
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment.
นั่นสิไอพวก นาดังบอยแก๊งเวียดนามมันไม่หยุดแน่ได้ข่าวว่ามันจะมาถล่มอพาร์ตเมนต์นี้เอ๊ะแล้วทำไมนายไม่ย้ายหัวหน้านายไปล่ะ
Lead them to a place
หรือว่า
cap they flat ass.
ฉันจะขับรถ เป็นเหยื่อล่อเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำ ความคิดนี้ดีไหม
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me
แผนนี้มันดีมากนะ
After a
เอาที่ผมว่าไหมมัน
come out safe.
ก็ save ไว้ตั้งเยอะ
Simple.
แล้วให้คุณลีหนีไปเฮ้ยคุณลูหนีไปอุ้ยแผนโคตรเฉียบขาดเลย
Your success will be rewarded,
ได้ค่ะ บอสบอกว่ามิสเตอร์จอห์นสันถ้าทำได้จะตอบแทนให้งาม
Mr.
มารอเสือออกจากถ้ำไปกันฮะ หรือว่าล่อเป้าไอ้พวกเวียดนาม ให้มันนึกว่า คุณลู อยู่ในรถคันนี้ครับ นะแล้วให้คุณลูหนีไปขึ้นสนามบินให้ทัน ยูซีจะเพื่อนรักจะพาเราไปเองเพื่อจะพาคุณลูไปเองฮะ Let's go ตรงไปเลยฮะ อุ้ยตำรวจตำรวจ เบรกหุยหุย my god เลี้ยวซ้ายไป ตรงไปเรื่อยๆฮะ ภารกิจนี้อาจจะอยู่นอกเมืองขวามือนี่เป็นสนามกอล์ฟนะฮะ เผื่อใครยังไม่ทราบ ยงว่าผมจะพาเดินมาชม สนามกอล์ฟ What is this ขอดูแผนที่แป๊บนึงฮะ ไกลไหม โอ้ย เมืองเก่าเลยเย็ดเค แล้วอ๋ออยู่ทางขวา ขวาแล้วต่อไป อยู่ตรงเมืองเก่าที่เราโดนทิ้งอะ ไกลมากเลยฮะ ไม่เป็นไร ชมบรรยากาศทัศนียภาพ ตอนนี้เมฆบอกบัง จะให้ชมอะไรเฮ้ย ส่งไปเรื่อยฮะ ค่อยๆขับไปฮะ ค่อยๆลงเผาไปเอ้ยอย่าคว่ำนะเว้ย ชอบบรรยากาศนี่ฮะป่าไม้ ชมนกชมไม้ฮะนี่ฮะ ป่าไม้โคตรสวยเลยขวามือนี้ แก๊งนำบันนางบอยฮะ ชื่อของภาษาเวียดนาม ว่าแก๊งเวียดนามนั่นเอง สะพานอยู่ด้านหน้าข้ามไปล่อมัน เฮ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำคว่ำก็จะได้เริ่มใหม่เลยอุ้ยเกือบไปแล้วยิเค ขอบคุณพระเจ้า ที่กลับมาฟื้นตัวทัน มาเลี้ยวขวาไป ไม่ไกลเกินเอื้อม นะนี่มันลงขยะนี่นะ รีไซเคิลขยะ ตรงไปเรื่อยๆใกล้ถึงแล้วพวก ค่อยๆขับไปครับอย่าให้คว่ำไม่งั้นเริ่มใหม่เพราะมันไกลมาก ภารกิจแต่ภารกิจนี่ยังไกลฮะ ถูกทางเป้าขอดูหน่อยโอเคใกล้ถึงแล้ว
My car.
นั่นลงไม้ด้านหน้านั่นเอง อยู่ทางนู้นครับค่อยๆไปเราใช้ทางลัดแล้วค่อยไป อย่าให้คว่ำเป็นอันขาด ใกล้จะมาถึงแล้วลงเลื่อยไม้ตรงนี้ ไม่มีรถ ใครจอดอยู่ตรงนี้วะ ไปอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยมีรถ มอเตอร์ไซค์วิบากมาสองคันแกเวียดนามครับ ไอ้ยามันตามมาแล้วตามมันไปเฮียแล้วเราต้องหนี มันนึกว่า คุณรู้อยู่ตรงในนี้ครับ เอ้ยเฮียเฮียเฮีย จะให้รถระเบิดนะค่อยๆไปเคลียร์แล้ว มันกระหน่ำยิงเราไม่ ละรถละได้ป่ะ เห็นแล้วมันนึกว่าคุณรู้อยู่ในรถครับ ที่ไหนได้เราเป็น แผนล่อเสือออกจากถ้ำ เอ้ยอย่าคว่ำ โอ้โห แล้วก็แผนให้คุณรูหนีไปได้ครับ นี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้ววะใส่คงจะล่วงแล้วล่ะไม่ล่วงวะ ตามตูดมาอยู่เลย ขึ้นเนินไปพวก ดูด้านหลังดิโอ้ยมาสองคันนู่นสามคันนู่นเวน จะระเบิดระเบิด รถติดฟิล์มอยู่ฮะ ไปสิรถแม่งโคตรอืดเลย เวนเอ้ย แม่งเสียเปรียบฮะรถกูจะระเบิดอยู่แล้ว รถแม่ง บังคับก็ยาก ตรงไป ใช้เป็นทางนี้เป็นทางลับ ค่อยไป CJ เดี๋ยวความก็แล้วกัน รอมันให้มันเข้าใจผิดได้จนกว่าคนรู้จะขึ้นเครื่องบินไปได้นี่ครับ รับชมบรรยากาศสวยๆรอบเมือง GTA ครับเลี้ยวขวามาโอเคอุ้ยรถใครวะ รถผีสิงวะ ไปฮะ วิบากไปเลยเชียว วิบากกรรมฮะ แล้วก็เลี้ยวขวา เฮีย เสียงมันตามมาแล้ววะ ไปมาทางนี้ไปขมุดเข้าโมงไป ตามมาไหม เฮ้ยไม่ตามมาแล้ววะแสดงว่ามัน หลงตรงไหนสักที่หนึ่งฮะ เราต้องใช้โอกาสนี้ชิงหนีไป ให้เร็วที่สุด เฮ้ยเบาเบาเฮ้ยเชี่ยมันเปลี่ยนเลนได้ไงวะ เดี๋ยวเสร็จภารกิจกูตามมาเก็บมึง แค่เวนอันตรายเชตุดมา คนที่นี่ขับรถกันอย่างนี้หรือวะ มา เฮ้ยมีปั๊มน้ำมันด้านหน้าให้เราเข้าปั๊มน้ำมัน มาถึงแล้วครับวู้ฮู้จอด โทรถามครับโทรบอกครับ
Hey.
เฮ้ย
Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay?
เป็นยังไงบ้างมิสเตอร์จอห์นสัน
Yeah, it's nothing.
เย่ฉันรอแผนเราได้ผลมันตามฉันมาติดๆเลย
They took the bait like morons. Mr. Rand Lee get out all right?
คุณฟาลี หนีขึ้นเพื่อไป ยังโอเคคุณฟาลีกับ
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
เฮ้ยคุณวูซีพาคุณฟา
I'll see you later, man.
ลี หนีออกจากนอกประเทศอย่างปลอดภัยแล้ว เฮ้ยมันขี่รถมาเทียบข้างอ่ะ
It's decoys!
ไอ้ยา
Back to Chinatown!
รีบกลับไปชนะเท้า มันหลอกเรา เป็นยังไงโอ้ยได้ 8,000 ดอลลาร์รวยครับ CJ โคตรรวยครับ เจ้าสัว CJ ฮะมา เติมเลือดก่อนฮะ ตอนนี้ CJ เป็นเจ้าสัวแล้วครับ
Damn jackrabbits ruining my land.
รับอะไร มีอะไรกินไหม กินเครื่องดื่มก่อนแล้วกัน มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับมา เพิ่มเลือดอีกกระป๋องนึงไม่เต็ม มาฮะ ว่าไงเพื่อนซื้อ อะไร
I ain't paying what they're asking.
ซื้อหมัดไหมล่ะ
You on, Sheriff?
เฮ้ยหนุ่มผมยาว ชิมหมัดหน่อย ไหม
Trick for catching squirrels, sneak up when it's dark.
อุ้ยด่าเหรอฮะหมอบ ไปซะ
Don't tell me you didn't see me there.
จะทำอะไร
I'm sorry about this.
นั่งลงให้หมด นี่ตรงนี้เป็นขนมกรอบแกรบฮะกินได้ฮะ หยอดตู้ไปหมอบกันหมดแล้วเองทำไมยังไม่หมอบไอ้เจ้าของร้านฮะ มาโอเคครับในตอนที่ 23 นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 24 ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ